เสริมทัพส่งออกโต รัฐบาลเดินหน้าอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยสู่ตลาดโลก ซีรี่ย์วายและเกมมาแรงในภูมิภาค นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ภายใต้การชะลอตัวของสภาพเศรษฐกิจในประเทศ แต่ตัวเลขการส่งออกกลับมีการขยายตัวต่อเนื่อง นับตั้งแต่ต้นปี 64 เป็นต้นมา โดยเฉพาะภาคการเกษตร และในขณะที่อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมดาวเด่นที่มีศักยภาพส่งออกสูง และเป็นที่นิยมในภูมิภาค มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ 10 ในปี 63 คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 30,000 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้เดินหน้าขับเคลื่อนสู่เป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ครอบคลุมทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ออนไลน์ แอนิเมชัน เกม การ์ตูน และคาแรคเตอร์ โดยกำหนดแผนดำเนินการในช่วงครึ่งปีหลัง ซึ่งประกอบด้วยการพัฒนาผู้ประกอบการทั้งด้านการสร้างองค์ความรู้ การสร้างแรงบันดาลใจ การขยายตลาดต่างประเทศ รวมถึงการขายผลงาน และเจรจาผ่านระบบออนไลน์ ที่คาดว่าจะนำไปสู่การซื้อขายผลงานของผู้ประกอบการไทย มูลค่ารวมกว่า 3.6 พันล้านบาท และตลาดที่มีศักยภาพของผู้ประกอบการไทยคือ ตลาดญี่ปุ่น เกาหลี และไต้หวัน เนื่องจากมีอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ขนาดใหญ่ ทั้งด้านแอนิเมชันและคาแรคเตอร์ และมีแนวโน้มที่จะว่าจ้างผู้ประกอบการต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบการจ้างผลิตและร่วมกันผลิต ล่าสุด กระทรวงพาณิชย์จัดโครงการส่งเสริมผู้ผลิตคอนเทนต์วาย เมื่อวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมา มีผู้ประกอบการคอนเทนต์วายของไทยเข้าร่วมจำนวน 10 ราย เกิดการนัดหมายเจรจาธุรกิจรวมกว่า 158 นัดหมาย ทำรายได้ทะลุเป้ากว่า 360 ล้านบาท ทั้งนี้ในช่วง 2 ปีหลัง ผลงานของผู้ประกอบการไทยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในตลาดต่างประเทศ อาทิ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และลาตินอเมริกา มีมูลค่าตลาดรวมกว่า 1,000 ล้านบาท ซึ่งก็ถือได้ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตคอนเทนต์ซีรี่ย์วายระดับโลก และเป็นอันดับหนึ่งในเอเชีย ซึ่งในปีที่ผ่านมามีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นกว่า 128% ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ นางสาวรัชดา ยังกล่าวถึงอุตสาหกรรมเกมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ด้วยว่า กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วตามการพัฒนาของเทคโนโลยี และประเทศไทยถือเป็นที่หนึ่งในอาเซียน มีโอกาสขยายสู่ตลาดโลก ทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลก็ได้รายงานว่า เมื่อปีที่แล้ว อุตสาหกรรมเกมในประเทศขยายตัวสูงขึ้น 14-15% คิดเป็นมูลค่ากว่า 29,000 ล้านบาท จากวิกฤตโควิด คนอยู่บ้านมากขึ้น เกมก็ได้เข้ามาช่วยแก้เหงาและคลายเครียด โดยสำนักงานได้เดินหน้าและจับมือกับอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย เพื่อพัฒนาศักยภาพนักพัฒนาเกมไทย และขับเคลื่อนงานภายใต้แผนการส่งเสริมระบบนิเวศของอุตสาหกรรมเกมไทย นับตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 อาทิ จัดตั้งบริษัทเอเย่นต์ส่งออกเกมไทยไปต่างประเทศ สร้างศูนย์บ่มเพาะสตาร์ทอัพเกมใน Thailand Digital Valley ที่เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล หรือ EECD อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์เป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตต่อเนื่อง และสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้อีกมาก รัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนแก่ผู้ประกอบการไทย มีพื้นที่ในตลาดระดับโลก ซึ่งที่ผ่านมาก็มีความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สร้างกลไกส่งเสริมและการพัฒนาบุคลากร เพื่อผู้ประกอบการมีศักยภาพทั้งการผลิตและการเข้าถึงตลาดมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญผู้ประกอบการไทยควรตระหนักว่า ตนเองมีศักยภาพสามารถไปไกลถึงตลาดระดับโลกได้ เพราะขณะนี้ก็มีศักยภาพสูง เป็นผู้นำในอาเซียน และระดับต้นของภูมิภาค การเจาะตลาดสากลจึงเป็นสิ่งที่ไม่เกินความสามารถของคนไทยอย่างแน่นอน